เรื่องนี้ก็มาถึงคลิปที่ ห้า ของทางช่องแล้วนะ เรื่องนี้ตัวละครยังมีชีวิตอยู่ทุกคนนะครับ ยังไงถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทางช่องจะตั้งใจทำคลิปดีๆนำมาฝากผู้รับชมนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวสำหรับช่องเรื่องผีน้องใหม่ด้วยนะครับ เริ่มเลยนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าที่ซอยกันตนาบางใหญ่ มีช่างซ่อมรถอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าช่างเปียก แกเป็นคนฝีมือดี แต่ขี้เหล้าเอาเรื่อง ทุกเย็นก็จะนั่งวงเหล้ากับเพื่อนๆ ทั้งแบงค์ คนนี้เขาสายดนตรี เวลาเมาขาดดนตรีไม่ได้ เดี๋ยวหลับ ลุงติ้ว คนแก่สายโม้ แต่ขี้กลัว แล้วก็เสี่ยหนุ่ม น้องชายช่างเปียก ขาเป๋ เดินกะเผลก แต่เหล้าไม่เคยห่างมือ วันหนึ่ง ช่างเปียกไปซื้อรถมือสอง ราคาถูกมาก แบงค์ทักขึ้นทันที พี่เปียก รถมันถูกเกินไปนะเว้ย ระวังรถผีสิงนะ ลุงติ้วก็เสริม เออ กูได้ยินมา รถบางคัน เคยมีคนตายในนั้นจริงๆนะโว้ย แต่ช่างเปียกหัวเราะแล้วพูดว่า <laughs> ผีอะไรจะมาหลอกกู ผีมันเห็นหน้ากูอ่ะ น่าจะน่ากลัวมากกว่าผีอีก <laughs> คืนนั้นช่างเปียกลองขับรถใหม่ เสี่ยหนุ่มก็นั่งไปด้วย ขับขับไป อยู่ๆวิทยุก็ดังขึ้นเอง เสียงผู้หญิงร้องเพลงเศร้าๆ ทั้งที่วิทยุไม่มีแผงหน้าปัดด้วยซ้ำ ทันใดนั้น กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาในรถ กลิ่นเหมือนศพ ผสมกลิ่นเลือด ลุงติ้วนั่งหลังตาโตแล้วร้องขึ้นว่า เฮ้ย กูเห็นผู้หญิงผมยาว นั่งข้างๆเปียกว่า แบงค์หัวเราะเสียงดัง ผีสวยปะลุง ถ้าสวยกูจีบเลย <laughs> แล้วเสียงผู้หญิงก็หัวเราะแทรกขึ้นมาทันที <laughs> ทุกคนเงียบกริบ ช่างเปียกเหงื่อแตก แต่ยังกลบเกลื่อน เออ คุณผีครับ จะนั่งด้วยก็นั่งดีๆหน่อยนะ อย่าทำรถกูพังล่ะ รถมือสองกูยังผ่อนไม่หมดเลย พอถึงบ้านทุกคนวิ่งเผลนออกจากรถแทบไม่ทัน เสี่ยหนุ่มขาเป๋ วิ่งไปทั้งเป๋ๆนั่นล่ะ แต่ยังไม่ลืมอุ้มขวดเหล้ามาด้วย ลุงติ้วสาบานเสียงสั่นว่า จะไม่ขึ้นรถคันนี้อีกเด็ดขาด ส่วนแบงค์ยังหัวเราะไม่หยุด แต่คนในซอยบอกกันว่า รถคันนี้เคยมีผู้หญิงถูกฆ่าตายข้างในจริงๆ และวิญญาณเธอก็ยังไม่เคยไปไหน ทุกวันนี้ถ้าคุณเดินผ่านอู่ช่างเปียกตอนกลางคืน คุณอาจได้ยินเสียงหัวเราะผู้หญิงดังออกมาจากรถคันนั้น <laughs> ฮ่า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 